ดีจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมาสอนนะจ๊ะว่าทำภาพนิ่งเต้นได้หรือขยับได้นั้นทำยังไงเนาะก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะจ๊ะจากนั้นให้พิมพ์คำว่า Viggle เอ ไอ นะจ๊ะเข้าไปเลยทำการค้นหาได้เลยนะจ๊ะ ที่ลูกศรสีแดงที่ชี้อยู่นี่นะจิ้มเข้าไปเลยจ้ะเพื่อนๆรอมันทำการดาวน์โหลดนิดนึงพอเรามาถึงหน้าตรงนี้ตามลูกศรได้เลยนะจ๊ะที่ Join Beta Web นะจ๊ะ จิ้มเข้าไปได้เลยจ้ะเพื่อนๆรอทำการ loading นิดนึงนะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นท่าเต้นหลายๆท่ามากเลยนะที่เขาให้เราทำการรีมิก เราก็เลือกดูอันหนึ่งที่เราชอบเนาะเช่นเราจะเอาอันนี้ เราก็กดเข้าไปที่รีมิกได้เลยเพื่อนๆวิดีโอที่เราทำการเลือกไว้แล้วนะมันก็จะเข้าไปที่ motion หลังจากนั้นให้เราทำการ add photo ซึ่งเป็นภาพนิ่งของเรานะเข้าไปเลยเพื่อนๆตามนี้นะ ถึงด้านล่างตัวนี้ให้เราเปลี่ยน background ของเรานะคะจาก Original ให้กลายเป็น Green เนาะซึ่งเราจะทำเป็นภาพพื้นหลังในการเต้นแล้วก็กด Generate เข้าไปเลยจ้ะ ตามลูกศรวงกลมที่เรากลมให้เลยเนาะ จากนั้นหน้านี้เนี่ยมันจะใช้เวลาทำการดาวน์โหลดเนี่ย generating นานมาก สักประมาณสิบหรือสิบห้านาทีแล้วแต่ไฟล์ของเพลงที่เราทำการอัปโหลดไปเนาะพอมันทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดมาซึ่งมันจะขึ้นเป็นหน้านี้ให้เราทำการดาวน์โหลดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็กดดาวน์โหลดเข้ามาได้เลยจ้ะ แล้วก็กดเปิดเนาะ เราก็จะเห็นที่เราได้รับมาเนี่ยพร้อมกับเอ่อเป็นรูปของเราเนาะที่มันทำการเต้น เนี่ยจ้ะมันก็เต้นเต้นเต้นของมันหลังจากนั้นพอเราได้ท่าเต้นมาแล้วเนาะพร้อมกับ background สีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะทำการเซฟ ไว้เลยเนาะให้รูปภาพวิดีโอของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่แอปที่สองที่เราจะใช้นะจ๊ะก็คือ CapCut เนาะเรากดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เข้าไปนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดวิดีโอที่เราทำการได้รับมาที่เราทำเมื่อเมื่อกี้ Viggle เอ ไอ เนาะไปที่วิดีโอแล้วเลื่อนไปอันทำการลบ CapCut ออกที่เป็นจอสีดำเนี่ยจ้ะ เราก็ลบทิ้งไปเลย จากนั้นนะจ๊ะให้เราจิ้มไปที่วิดีโอพื้นหลังสีเขียวของเราเนาะทำการจิ้มเข้าไปเลยจ้ะ แล้วก็ให้เราเลื่อนแถบด้านล่างเนี่ยจ้ะ เลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ ก็กดตรงที่ลบ บี จี ออกเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ทำการลบ บี จี ออกเนาะ บี จี ก็คือภาพพื้นหลังที่เป็นภาพสีเขียวเนี่ยจ้ะให้เราเลือกนะจ๊ะที่ chroma key นะจ๊ะ ก็จิ้มที่ chroma key เลยจ้ะ chroma key มันจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยให้เราลาก chroma key เนี่ยขึ้นไปที่สีเขียวทำการลบพื้นหลังเนาะความเข้มให้เราปรับระดับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยนะจ๊ะ ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Shadow เนี่ยเราจะปรับอยู่ที่ระดับห้าสิบ เลื่อนปรับมาได้เลยจ้ะที่ระดับประมาณห้าสิบเนาะ จากนั้นให้เราปรับนะคะก็คือมาที่เครื่องหมายถูกเพื่อทำการออกไปด้านนอกเนาะ พอเรากดออกมาด้านนอกแล้วเนี่ย รูปเฟรมวิดีโอของเราเนี่ยให้เราปรับย่อขนาดลดลงมาเนาะเนี่ยจ้ะเหมือนตามที่เราทำเนี่ยเลย ย่อส่วนลดมาให้มันมานิดนึงแล้วก็กด back ออกเลยนะจ๊ะ back กลับไปได้เลยจ้ะ back ไปเรื่อยๆจนถึงหน้าหลักของเรา จากนั้นให้เราเลื่อนมานะจ๊ะเลื่อนหาคำว่าพื้นหลังอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ยจ้ะอันสุดท้ายเลยพื้นหลัง ก็จิ้มเข้าไปที่พื้นหลัง หลังจากนั้นให้เรากดมาที่รูปภาพนะจ๊ะ จิ้มเข้าไปกับคำว่ารูปภาพเลยจ้ะแล้วเราก็จิ้มอันที่สองเนาะซึ่งเราจะเอารูปภาพของเราเนี่ยจ้ะที่เป็นรูปนิ่งของเรามาทำการใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นพื้นหลัง เราได้พอเราได้รูปภาพของเราเข้ามาแล้วนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้เรากดเครื่องหมายถูกเพื่อทำการ back ออกไปเลย แล้วเราก็จัดเรียง วิดีโอเพื่อทำการขยายย่อส่วนของเราเนี่ยจ้ะว่าจะเอาในระดับไหนเนาะจะไว้ซ้ายไว้มุมขวาหรือไว้ด้านบน ก็แล้วแต่ที่เรา เห็นอันสมควรเนาะ ว่าจะไว้ในระดับตรงไหนอีกทีหนึ่งเนี่ยจ้ะ จากนั้นเราก็ลองกด play ลองเล่นดูเนาะ เห็นไหมคะทำไม่ยากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ให้เรากด export ออกไปเลยเนาะ เสร็จแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะให้เราก็กดเสร็จสิ้นออกไปเลยแล้วเราก็สามารถเอาวิดีโอตัวนี้ไปลงใน TikTok ได้เลยนะจ๊ะขอบคุณที่ทำการรับชมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็คอมเมนต์สอบถามได้นะขอบคุณจ้า